สวัสดีครับ อยู่กับ Champ BMW ครับ วันนี้จะพามาแนะนำวิธีการเปิดหลังคาซันรูฟนะครับ ว่ามีวิธีการเปิดยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport สังเกตว่าตอนนี้แผ่นปิดหลังคาซันรูฟที่เป็นม่านสีดำเนี่ยถูกปิดอยู่นะครับ ให้เรามาที่ปุ่มตัวนี้นะครับ มองเห็นไหมอ่าโอเค ปุ่มที่อยู่บริเวณด้านหลังกระจกมองข้างเอ้ยกระจกมองหลังนะครับ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ ลูกศรเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับ แล้วก็ตรงสัญลักษณ์ตรงกลางเป็นลักษณะคล้ายๆแบบกระจกแง้มนะครับ โอเค ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดม่านสีดำนะครับ ให้เราสไลด์จากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ อย่างนี้ ครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้ม่านไฟฟ้าที่เป็นม่านสีดำเนี่ยก็ถูกเปิดออกนะครับทำให้ห้องโดยสารเนี่ยโปร่งโล่งสบายมากขึ้นเวลาที่เราต้องการรับแสงจากด้านบนนะครับ โอเค ต่อมาถ้าเรากดปุ่มเดิมอีกหนึ่งครั้งนะครับ กระจกหลังคาสลูปที่เป็นบานด้านหน้าเนี่ย มันจะเปิดออกนะครับ เปิดได้สุดเท่านี้นะครับ ก็เกินหนึ่งคืบอยู่นะครับ เพื่อรับอากาศจากด้านนอกนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนบานที่สองเนี่ยจะจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ บานนี้จะเปิดได้เฉพาะบานแรก คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะปิด ก็สไลด์ตรงกันข้ามครับจากด้านหลังมาด้านหน้า ครั้งเดียวเหมือนกัน โอเค คราวนี้อีกปุ่มหนึ่งครับที่ยังเหลืออยู่ก็คือปุ่มตัวนี้ตัวกระจกแง้มนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดครับ กดดันขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ หลังคาเนี่ยจะแง้มมีช่องว่างอยู่นิดนึงเห็นไหมครับอ่าหลังคาจะมีช่องว่างนิดนึงเพื่อระบายอากาศหรือว่าระบายกลิ่นจากในรถนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเหมือนกันในกรณีที่เราต้องการระบายอากาศหรือว่ากลิ่นจากในรถครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้กลับตำแหน่งเดิมครับ ก็กดปุ่มเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ ดันขึ้นไปตรงๆเหมือนกันอ่าโอเค ตอนนี้กระจกปิดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ม่านสีดำตัวเมื่อสักครู่นี้ปิดกลับมานะครับ ก็หลังจากที่เราปิดกระจกเรียบร้อยแล้วเราก็ดันจากด้านหลังไปด้านหน้าเหมือนเดิมครับ ครั้งเดียว โอเค ม่านสีดำตัวนี้ก็จะปิดกลับมานะครับ ช่วยลดแสงเข้ามาในห้องโดยสาร โอเคครับ นี่ก็เป็นออปชันที่อยู่ใน สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport ครับ ขอบคุณครับ